สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Path of Exile ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับผม คุณโตเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ จากที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาในเพจนะครับว่าจะหา Cluster Jewel อย่างไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Cluster Jewel นี่ราคาถูกมากนะครับ หลายๆก้อนนะครับ เพราะว่า เสาเนี่ยเอามาขายเรานะครับ ให้เราได้หาซื้อเอามาขายกันได้เยอะมากนะครับ แต่หลายคนเนี่ยไปดูบิวมานะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างใน poe.ninja แล้วกันนะครับ ว่าเราอยากจะหา Cluster Jewel เหมือนกับเขานะครับ เราจะค้นหายังไงครับใน Trade นะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เขาบิวนี้นะครับ ก็จะใช้ Cluster Jewel แบบนี้นะครับ Cluster Jewel นี่ครับก็จะแบ่งเป็น 3 ขนาดนะครับ มีก้อนกลางก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็ก้อนเล็กนะครับ โอเคนะครับแบบก้อนนี้นะครับ เรียกว่าก้อนขนาดใหญ่นะครับ มีตั้งแต่8 passive นะครับ จนถึง 12 passive นะครับ หลายคนก็ถามพี่ครับ 12 อันนี้ขายได้ไหมครับ ขายได้ไหมครับ ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ บิวส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้แค่8 passive หมายความว่าเราจะใช้แต้มนี่8แต้ม แต่ถ้าเป็นก้อน 12 passive เนี่ยเราต้องใช้ถึง 12 มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ มันก็เยอะก็ไม่มีใครใช้ครับ ทิ้งไปได้เลย ถ้าเราเจอก้อนแบบ 10 11 12 นะครับ 8 กับ 9 9 นี่ยังพอได้นะครับ แต่ 8 เนี่ยแต่ 12 10 11 12 เนี่ยทิ้งไปเลยครับ ต่อไปครับ ก้อนใหญ่นะครับก็จะมี2ซ็อกเก็ตครับ2ซ็อกเก็ตอันนี้เป็นตายตัวอยู่แล้วครับ มีทุกก้อนเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้คือ mod หลักนะครับ mod หลักก็คือเป็นแบบ physics นะครับ เป็น Jewel แบบ Cluster Jewel แบบ passive นะครับ แล้วก็ mod ตรงนี้นะครับ จะสุ่มตั้งแต่ ไม่มีเลย1 mod 2 mod แล้วก็3 mod สูงสุดแค่3 mod ครับ4 mod นี่ไม่มีนะครับ ทีนี้วิธีเราจะหานะครับเรามาหากันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องหาแบบ8 passive แล้วก็ increase physics นะครับ แล้วก็มาที่เว็บของเรากันเลยนะครับ ผมจะใช้ poe.trade เป็นหลักนะครับ ใช้จนชินแล้วนะครับ เริ่มจากหาที่ Jewel ครับ พิมพ์คำว่า Jewel ลงไปนะครับ แบบก้อนใหญ่นะครับ LA ครับ ไม่ใช่ bicycle นะครับ ก้อนใหญ่แล้วก็หาแบบ คำว่า passive แบบ 8 นะครับ พิมพ์คำว่า add ครับ adds เว้นวรรค sharp s passive ครับ pa ก็มาแล้วครับCluster Jewel เห็นไหมครับแบบ passive พิมพ์ข้างหลังช่อง max นะครับ 8 ก็คือไม่เกิน 8 นะครับ อะไรก็ได้ไม่เกิน 8 ซึ่ง 8 มันน้อยสุดอยู่แล้วนะครับ ต่อไป increase physics ครับ increase นะครับ physics นะครับ Damage ครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนหาไปที่ส่วนของ cluster นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่ ครับ อิม พิกแบบนี้นะครับหาไปที่ cluster แบบนี้นะครับ Cluster Jewel ซึ่งมันจะมีอยู่อันเดียวครับ Cluster Jewel เห็นไหมครับ มีอยู่อันเดียวเลยสีม่วงแบบนี้นะครับ โอเค เลื่อนไปนะครับ ข้างหลังไม่ต้องระบุครับ เพราะว่ามันมีอยู่ค่าเดียวนะครับ ต่อไปเราก็มาดูราคากันก่อนนะครับ ราคาก้อนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ น่าจะ2C นี้ไม่น่าจะขายนะครับ อันนี้อยู่ที่ item level ด้วยนะครับ แบบนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ 10C นะครับ 10C 12C ทีนี้ mod ต่อไปครับ mod ต่อไปก็คือ Battle Heart นะครับ BATT นะครับ เดี๋ยวเราจะหาทีละ mod กันเลยนะครับ วิธีหานะครับ พิมพ์ลงไปครับ BATT นะครับ Battle Heart นะครับ โอเค ต่อไปครับ Force Multiplier นะครับ Force นะครับ Force Multiplier นะครับ ต่อไปนะครับ Iron Breaker นะครับ สามก้อนนี้นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับ ฟิสิกส์แล้วสามก้อนนี้ราคาหลักร้อยแน่นอนนะครับ200ถึง300แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปค้นหากันนะครับ ก็ นี่นะครับ อย่างที่พูดเลยนะครับ ก็ ฟิสิกส์เนี่ยก็เล่นกันเยอะนะครับ เป็น mod ฟิสิกส์เล่นเยอะ แล้วมี3 passive ซึ่งเป็น passive ที่เยอะที่สุดนะครับ มันก็จะราคาแพงทุยโทษทีนะ ราคาแพงนะครับ นะครับ อยู่ที่ประมาณ300 CEX นะครับ400 400 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ AFK แต่นั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆจะหาบิวมาเล่นนะครับ ไปดูบิวแล้วก็อยากจะเล่นตามเขานะครับ ก็ถ้าเขาใช้คัตเตอร์นี้นะครับ คัตเตอร์นี้ทำให้มันแรงขึ้นครับทำให้มันแรงขึ้นมากเลยนะครับ เราก็มันหาคัตเตอร์ก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะใส่เหมือนเขานี่ ราคาเท่านี้เราสู้ไหวไหมนะครับ ถ้าเราสู้ไหวก็หามาครับ ก็จะได้ damage แรงเท่าเขานะครับ แต่ถ้าเราอยากจะไปทำเอง ซึ่งถ้าเรามีแร่ มี alteration นะครับ หรือเจลสีฟ้าครับ มีน้อยนะ มีไม่มากก็แนะนำซื้อเอาเลยนะครับ หรือว่าเรา จะค้นหาเอาไปทำเองครับ แล้วก็ลองลบ mod ดูครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ เราดูว่าของเขาเป็นเมื่อกี้ครับ item level สูงสุดที่มันออกก็คือ item level 60 ใช่ไหมครับ อันนี้ 77 แสดงว่า item level 60 นี่ก็ออกแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ลองหา item level 60 ครับ แล้วก็ค้นหาอันนี้เคสกรณีที่เราอยากจะเอาไปหมุนเองนะครับ ซึ่งมันจะออกเหมือน mod เขานะครับ แต่ก็ต้องใช้แร่นี่ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3C นี้ไม่ขายอยู่แล้วครับ 10C นี่ก็ไม่น่าขาย อยู่ที่ประมาณนี้ครับ 12C นะครับ 15C ก็เลยเตรียมไว้เลย 15C หรือว่าเราจะหาแบบไอ้ที่ใกล้เคียงก็ได้ครับ ไอ้นี้แบบ1 passive นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้แบบ2 passive มี Frost ไออย่างเดียวอันนี้มีไอออนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาหาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้กรณีที่เราจะไปซื้อเองครับ ก็ แบบ cluster ก้อนใหญ่นะครับ ทีนี้ผมจะมาลองหาแบบ เราไปหาบิวมาจากใน POB ดูบ้างครับ อันนี้เป็น บิวที่ เลือดไหลนะครับ เลือดไหล damage อยู่ที่ 2 ล้านนะครับ ก็จะมีก้อนใหญ่นะครับ8 passive ก้อนกลาง4 passive แล้วก็มีก้อนเล็ก2 passive เมื่อกี้เราหาก้อนใหญ่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาหาก้อนกลางกันบ้างนะครับ ก้อนกลางแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ แบบก้อนกลางครับ อันนี้แบบ4 passive นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Damage Over Time เฉยๆนะครับ Damage Over Time นี้มีแบบ ไฟ มีแบบน้ำแข็ง มีแบบกายภาพนะครับ ของเราตรงนี้นะครับ เริ่มหาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ผมกลับไปที่เว็บ POB เหมือนเดิมนะครับ ลบคำค้นหาเดิมก่อนหน้านี้ทิ้งก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ หาแบบ Jewel ครับ แล้วก็แบบ ก้อนเล็กนะครับ Medium นะครับ ME นะครับ Medium ครับ ต่อไปนะครับ mod นะครับ เริ่มจาก8 passive 4 passive ก่อนนะครับ add ครับ sharp เป็นวรรค passive ครับ <laughs> ผมชอบไปพิมพ์ O นะครับ มือเร็วไปหน่อย แบบ4 passive นะครับ แล้วก็ damage over time multiplier นะครับ damage นะครับ over time นะครับ multiplier Cluster Jewel ส่วนตรงนี้นะครับ แบบ multiplier เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ก็จะมี 2 ก้อนตรงนี้นะครับ ก้อนแรกชื่อว่า brown นะครับ brown potency นะครับ พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ข้างหน้าก็ได้ผมพิมพ์ว่า potency แล้วกันนะครับ สั้นดี โอเคนะครับ POTENR นะครับ brown potency นะครับ ก้อนที่ 2 ครับ ชื่อว่านะครับ O B which นะครับ O B L I นะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ เราก็พิมพ์ไปแล้ว O B L I O B L I มีแล้วอันเดียวครับ ก็กดค้นหาครับ ไม่น่าแพงครับ passive ไอ้ jewel แบบนี้ มีอยู่ 65 อันนะครับ เห็นไหมครับ 5C นี้ไม่ขาย ไม่น่าขายครับ แสดงว่านี่ครับ 7 อยู่ที่ประมาณนี้ครับ 7C 8C นะครับ 10C ครับผมตีไว้เลย 10C แน่นอน cluster ซึ่งไม่แพงครับ บอกเลยว่าไม่แพงครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ได้เลยเหมือนเขาเลยนะครับ cluster ก้อนนี้ 14 ละนะครับ ก้อนนี้ก็ประมาณ 15 damage element นี่ไม่น่าแพงครับ คนไม่ใช่น้อยนะครับอันนี้ก็น่าจะแบบ 10 ถึงไม่เกิน 24 ครับก้อนใหญ่ ฉะนั้นเราเอา Cluster Jewel แบบนี้ครับ เหมือนบิวนี้ใช้ Cluster Jewel แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอา passive เนี่ยครับ เอา Cluster Jewel เนี่ยไปหาดูก่อนนะครับ เช็คราคาดูก่อนว่าของมันไม่แพง โอเค เราสามารถหาซื้อได้ก็ไปหาซื้อมา หรือถ้าเราอยากจะเอาไปหมุนเองครับ คิดว่า2 passive นี้มันไม่น่าเกินความสามารถในการหานะครับ เราก็ลองเอาไปหมุนเองก็ได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการหา Cluster Jewel มาใช้นะครับ เสริมความแรงของเพื่อนๆได้ในลีก 3.13 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ